เห็นได้กูแล้ว <laughs>
เออ <laughs>
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง บ่ได้ถ่ายคลิปโดนแล้ว มื้อนี้กลับบ้านเลยถือโอกาสตัดคลิปลงนำเลย ปีนี้กลับบ้านสองเทื่อ ต้นปีกลับแล้วเทื่อหนึ่ง มีโอกาสก็กลับบ้านไปหาเพิ่นดู๋ดู๋เอา ผู้เฒ่าเพิ่นสิได้ดีใจ ก่อนฮอดบ้านเราก็แวะซื้อหมากกับพลูอยู่ตลาดบ้านไผ่ให้เพิ่นก่อน
ผู้เฮ็ดละ เอาผู้ร้อยหนึ่งจ้ะ หมาก
หมากขายแม่ค่ะ
มื้อนี้ตลาดคนบ่หลายปานใด
หมากผู้ได้แล้ว
เอาไหนเอานี่สองอัน
เอ๊ะ หมากผู้ หมากผู้ย่าย ขนม ไปกันต่อ
น้ำซีค่ะ
น้ำซี น้ำซีก็ดำนะอู้ตะลิงพัง
ฮอดบ้านก็บ่ายโมงพอดี เลยแวะซื้อส้มตำอยู่บ้านหนองโนไปกินนำ ถึงบ้านแล้วยายทันได้รู้ว่าเป็นไผ เพราะว่าเลาตาบ่ดี แล้วก็หูบ่ค่อยได้ยินนำ ต้องเว้าเสียงดังดังเอา
เออหาอะไร แลนอยู่
ไอ้แจ๊
นี่เลย
นี่เลยโอ้
เออ
ย
ห้ามให้หยุดหยุด อย่าให้
ให้ได้หมดแล้วนี่
กลับบ้านแบบนี้ก็บ่อยากเห็นเลาไห้ดอก เลยเปลี่ยนเรื่องหาแนวเว้าไป อยากเห็นเพิ่นยิ้มเพิ่นหัวเราะมากกว่า เห็นเรานั่งกินข้าวก็คลานลงมากินข้าวนำ เลยหยิบนั่นหยิบนี่เป็นชิ้นน้อยน้อยให้เพิ่นชิม ข้าวแลงมื้อแรกของเราก็บ่มีหยังหลาย มีป่นกับซุปหน่อไม้ส้ม แล้วก็ลวกผักคันจอง มื้อนี้ป้าซิมว่ายายกินข้าวหลาย สงสัยเพิ่นมีหมู่กินข้าวนำเดะเนาะ
บ่รู้ว่าสิเฮ็ดได้บ่เด้
มันยังเลย
เช้าวันที่สองตื่นขึ้นมาก็ล้างหน้าล้างตา
มันยัง มันยังนี่
กล้อง
โอ้ย
ป้าซิมว่าน้ำกินหมดแล้วต้องไปเอาอยู่โรงผลิตน้ำหมู่บ้าน เอาถังเปล่าไปเปลี่ยน บ้านเราขายถังละเจ็ดบาท
เอา
ยายเลาขอให้เปิดหมอลำให้ฟัง
ก็เลยพอ แม่น พวกหมว
แล้วเวียกยามเช้าเราก็มากินข้าวเที่ยง มีตำบักหุ่ง มีต้มบักหอย แล้วก็มีลวกผัก ผักกระถิน ช่วงบ่ายซ่อมกล้องเก่าแล้วก็ติดกล้องใหม่ให้ยาย แม่เลาอยากเบิ่ง ตกแลงมาก็นั่งเล่นนั่งคุยกัน อันนี้ลุงเลามาเล่นนำ เลามาถามข่าวคราว
เตรียมไปนาไปเก็บผักคันจอง
เจ็ดโมงเช้าพากันออกไปนาไปเก็บผักคันจอง
มันเป็นทางแคบเนาะ
เออทางแคบไปสิ ทาง ออกไปสิ
ใกล้ฮอดปะเนี่ยป่ะ
บ่หรือ
ถึงแล้ว
ได้หลายปะ
อันเนี้ย มันอันนี้มันลม
แม่มัน ผักคันจอง ผักบุ้งก็ได้กินกับตำบักหุ่ง สุดยอดเลย
อันเดี๋ยวพอสิมาไม่ได้เสร็จเจอเอาหยาไปให้ตั้งแต่
อากาศดีครับ สุดยอดเลยบรรยากาศดี
ตอนแรกว่าพากันสิมาเก็บอีกะปูนานำ แต่ว่ามันลงรูเบิดแล้ว
บ่ได้ดอกปลาเมียปะ มันบ่มีแล้ว มันสวยแล้ว
แล้วเขาสิ
อืม
มันแห้งอยู่มันเอาบ่ทัน
มันเข้าหูแล้ว
มันแรงลมแห้ง
เออ
มันน้ำหน่อย คันมันสูบน้ำใส่ตายใส่ขึ้น
อืม
มันมัน
ยัง
มันเข้าหู
หักอีนี่เลยวะพอเราติบ่เอาแล้ว
น้ำหลายหนูมัน
หญ้า
ปีนี้เทิงข้าวเป็นโรคเทิงหญ้าหลาย
หญ้าหลาย
ก่อนกลับก็พากันเกี่ยวหญ้ากับใบกล้วยไปให้ตั๊กแตนเลี้ยงอยู่บ้าน ป้าซิมเลาเลี้ยงตั๊กแตนไว้ท่ากินไว้ท่าแจกพี่แจกน้อง หญ้าที่เกี่ยวเป็นหญ้าปลูกข้างคลองชลประทาน เลาปลูกไว้ท่าไปให้ตั๊กแตน กินข้าวมื้อนี้น้าตาลเลามากินข้าวนำ มีตำบักหุ่งสองครก ต้มบักหอยนา ลวกหน่อไม้ ยายกินข้าวก่อนแล้วเลยบ่มากินนำ
อืม หลวกมันแก่แห้ง
ลุงเอาหน่อไม้มาให้เลยสิพากันสับแล้วก็ต้มแพ็กใส่ถุงเอาลงไปนำ ได้หน่อข่าข้างบ้านมานำ ป้าซิมไปก่นมาให้
เออทั้งขี่ทั้งอาบน้ำสุดยอดเลยว่าอยู่ก็โดนว่าจนจะขี่ข้านเฮ็ดต่อ
หน่อไม้ต้มก็ได้ป้าซิมกับน้าตาลมาเป็นผู้บอกให้แพ็กให้ใส่ถุง
อันนี้อันอันนี้ อันนี้หา
อันหมู่นี่พอดีแล้ว
แม่นจ้ะอันนี้เพื่อนบ้านจ้ะ อันนี้ของแม่
ตอนเช้ามื้อกลับก็พาป้าซิมไปเฮ็ดธุระในตลาด กลับมาก็กินแกงหน่อไม้แล้วก็ขนของกลับบ้าน
นี่ใช้ถุงซื้อมาแม่เวลาเอา
ผัก ปลาแหลกบอง
มันสิปิวด้วยล่ะ
หน่อไม้
ทุกเทื่อก่อนสิกลับบ้านผู้เฒ่าเพิ่นสิผูกข้อไม้ข้อมือให้ แล้วก็อวยพรให้
หาพอดไปมาเลย
เออ ฟังมันยกสม
ยายเลามักให้หยอก
อยากไปพอดอกไปเหก็ได้
อืม
ดีมีห้าง สมรักษาพระพุทธธรรมกายแนวไกลไกลได้
คันลูกคุณในแอวนี่คือสิหยุดออก
ลูกเอวมันสิหลุด
งาม
ก่อนกลับสิแวะร้านก๋วยเตี๋ยวส้มตำพี่สาวก่อน เอาน้ำปลาแดกขวดขึ้นไปขายนำ ฝากร้านพี่สาวไว้นำแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นขายก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ ผัดกะเพรา ส้มตำ แล้วก็มีน้ำชงพร้อม ร้านสิอยู่สี่แยกไฟแดงโรงพยาบาลสารคาม ถนนสมถวิล ทางไปโรงเรียนพระกุมาร ร้านเพิ่นมีเดลิเวอรีพร้อมเด้อ เทิง Grab เทิง ไลน์ แมน มื้อนี้ก็กลับสมุทรสาครแล้ว ได้เวลากลับ กลับบ้านไปอยู่สี่มื้อ ขนของกลับบักหลาย แล้วก็ได้ปลาแดกไปขายนำ ไปเอาปลาแดกนำเอื้อยอยู่ร้านเอื้อย คิดว่าน่าจะขายได้ ตอนนี้แวะเติมน้ำมัน ออกจากปั๊มบรบือก็ยิงยาวเข้ากรุงเทพแล้วก็ไปสมุทรสาครต่อเลย อื้อ ไป อันนี้ปลาแดก น้ำปลาแดกพร้อมขาย ได้มาเป็นแพ็ค ส่วนอันนี้เป็นของฝาก เคลียร์ไปแล้วครึ่งหนึ่ง ก็เดี๋ยวแบ่งเป็นถุงถุงให้บ้านในซอยที่เพิ่นเบิ่งเรือนให้นำ แจกไปแล้วครึ่งหนึ่งเหลืออีกครึ่งหนึ่ง นี่ก็เป็นบักนาวป้าซิมเก็บมาให้ เป็นบักนาว ใบบักกูดของป้าซิม อันนี้เลาเอามาให้ แล้วก็พวกหน่อข่าสดที่เลาก่นมาให้ นี่ใบย่านางป้าซิมไปเก็บมาให้ ก็เป็นปลาแดกบอง แจ่วบอง กลับเมือบ้านรอบนี้ยายดีใจหลาย เราก็ดีใจนำ ผู้เฒ่าแล้วเนาะ บ่ว่าสิเป็นลูกหลานผู้ใด เลาเห็นแต่น้อยน้อยเลี้ยงมาแต่น้อยน้อย ใหญ่มากลับมายามเลา มาหาเลา เลาก็ดีใจ เราเป็นผู้หนึ่งที่เรียนจบแล้ว เราก็ออกมาหางานทำอยู่กรุงเทพกรุงไทย สร้างเนื้อสร้างตัว ก็ได้ผู้เฒ่าทางบ้านนี่ล่ะเป็นกำลังใจ ช่วยยู้ช่วยดันให้